อ่ะ เราพูดถึงสงครามโรแลนด์นะครับทีนี้เรามาพูดถึงสงครามโรแลนด์ สงครามโรแลนด์ก็จะมีการประมูลจากตรงนี้ก่อนนะครับ จะมีเวลาระยะเวลาประมูลถึง สองทุ่มห้าสิบห้านะครับ เราก็จะเริ่มตีสงครามโรแลนด์เนี่ย สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็ถ้าลงมาในโรแลนด์แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมี map นี้ครับ มีช่องหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็คือประมูลได้สามกิวนะครับ แล้วก็มีธงให้ยึด ถ้าได้ยึดธงได้ก็จะได้ buff แล้วก็นี่เป็นทางขึ้นชั้นสองนะครับ กับ ตัวนี้เป็นจุดเกิดของฝั่งกันบ้านนะครับ เราต้องวิ่งขึ้นไปชั้นสองเพื่อไปตีนะครับ เพื่อไปตีฝั่งกันบ้านนะครับ เพื่อไปตีฝั่งกันบ้าน ก็วิ่งขึ้นเลยครับ ผมวิ่งขึ้นเลย ศัตรูเหลือสามตัวครับ เราจะดูจากศัตรูจากตรงนี้ได้ครับ ศัตรูเหลือสามตัว เราขึ้นมาแล้วก็เปิดเลยครับ เหลือหนึ่งแล้วครับ หมดแล้วครับ ยึดครองได้แล้วครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวรอเขามาตีคืนนะครับ อันนี้คือยึดได้เรียบร้อยแล้ว ยึดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นมาตีคืนครับ โอ้ แหลกน่าดูเลย เดี๋ยวปิดโปรแกรมจุดสัมผัสก่อน ต่อเลยครับ นี่ก็ขึ้นว่าศัตรูเหลือสี่ตัวนะครับ อันนี้คือเรายึดครองได้แล้วนะครับ ดูจากบรรทัดข้างล่างนะครับ ก็จะมีขึ้นว่าอันโนยึดครองแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ ต้องยึดจนจบโรแลนด์นะครับ ต้องยึดจนจบโรแลนด์ครับ จริงๆควรปิดตานะครับ ตามหลักแล้ว ควรปิดตา ปิดตาวิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะถ้าเปิดตามันจะแหลกมาก วิ่งขึ้นไปอย่างเดียวครับ ถ้าไม่งั้นก็นี่เลยครับ ถ้าคิดว่าข้างบนอยู่ได้แล้ว ตีจุดเกิดแม่งเนี่ยครับ ไม่ต้องให้มันไปไหนครับ ฆ่าแม่งในจุดเกิดเลยครับ อย่างน้อยช่องนี้จะวิ่งไม่ได้หนึ่งช่องนะครับ เดี๋ยวถ่วงเวลาให้นานที่สุดครับ ไม่ให้เขาเดินไปไหนครับ นี่คือตัดการตัดกำลังนะครับ ถ้าเรายืนนี่ได้ข้างบนก็ยืนสบายครับ ศัตรูเยอะแล้วก็วิ่งขึ้นไปช่วยหน่อยก็ได้ครับ แต่ข้างบนแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ แต่ละตัวขึ้นไป ข้างบนไม่มีแล้วครับ ก็คลิปนี้คงยาวหน่อย เพราะว่า จะเล่นคงเล่นจนจบแหละครับ แต่ก็เดี๋ยวก็จะซอยคลิปให้มัน เป็นสาม สามคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปเดียวลงไม่ได้แน่ ยึดได้แล้วเราก็ นี่เลยครับ จริงๆคือจะกันตรงประตูก็ได้นะครับ หรือกันจุดเกิดได้ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้กันจุดเกิดกับชั้นสองเนี่ย ถ้ามีตัวถึกๆวิ่งขึ้นไปแล้วเราก็ช่วยเพื่อนกันข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวก็ดูครับ ยี่สิบนาทีจะยันอยู่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ก็นั่นแหละครับ มาช่วยเพราะอยากอัดคลิปด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ลงหนึ่งแปดศูนย์ด้วยครับ น่าจะคลิปละเก้านาทีครับ เพราะว่านี่มันห้านาทีแล้ว คงไม่อัดสิบห้านะครับ หรือไม่อาจจะเป็นแค่สองคลิปนะครับ คลิปละสิบสองนาทีเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราเอามันแล้วครับ เราตีคนแล้วครับ เพราะว่าข้างบนยึดได้แล้ว ไม่น่าจะมีอะไรครับ เปิดตา เปิดตาแม่งแหลกคนแม่งเยอะ อ่ะ กันนี่เลย เนี่ยครับ กันแต่จุดเกิดเลยครับ วิ่งไปครับ วิ่งไปกันอย่างเดียวครับ ลูกกวาด บอกเลยครับว่าชุดห้านี่โดน skill เดียวแค่นั้นแหละครับ วืบแน่ครับ ชุดสี่ชุดห้า น่าจะตีได้นะครับ จากที่เห็น โอ้โหกระตุกกระตุก เปิดตาแล้วก็กระตุกเลย ปิดตาดีกว่า โอ้โห ยับ โดนอะไรไปไปมั่งวะเนี่ย วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ ศัตรูอยู่ชั้นสองห้าตัวนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปช่วยนิดนึง หกแล้วครับ เยอะครับ เยอะต้องขึ้นไปช่วยแล้วครับ เปิดตาเลย โอ้โห เจอ เจอกับตัวหนักเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ก็แลกกันครับ ผมก็ไม่เบาครับ เหลือสี่แล้ว กระทืบทีเดียวก็ยับเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้โห เบื่อตรงนี้แหละครับ แม่งโหลดโคตรนานเลยเวลาตายจากชั้นสองอะ วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ วิ่งอย่าหยุดครับ วิ่งอย่าหยุด มาดักอะไรหน้าบ้านอะ มาดักอะไรกัน เหมือนมากันเยอะครับ เราไม่อยู่ง่ายๆหรอกครับ เพราะถ้าฆ่าข้างบนไม่ตายก็ยากครับที่จะเอาบ้านได้ เอาบ้านคืนได้นะครับ นี่เวลาสิบหกนาที คือทีนี้มันเราไม่รู้ว่าข้างบนของเราเนี่ยเหลือกี่คน แต่เรารู้ว่าข้างล่างเรามีกี่คนแค่นั้นเอง แล้วก็บอมกลางวงเลยครับ น่าจะมากันกันเยอะแล้วครับ สิบนาทีเดี๋ยวขอหยุดคลิป ไม่หยุดดีกว่า เอาแค่สองคลิปแล้วกันนะครับ คลิปละสิบสองนาที เฉลี่ยแล้วคลิปละสิบสองนาทีน่าจะได้อยู่ อ่ะ วิ่งขึ้นไปต่อครับ กันข้างหน้าเยอะ อัดเข้าไปหนึ่งดอก ดิ้นครับ ดิ้น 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 ข้างบนมีฮานโอเว่นคุมอยู่ฮะ ข้างบนมีฮานโอเว่นคุมอยู่ เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปแล้ว โอ้ แบตหมด เอาใหม่ เสียบชาร์จก่อน สิบห้า สิบเอ็ด ฝ่ายเรายังได้บ้านอยู่ครับ เนี่ย สเต็ปการขึ้นบ้านนะครับ วิ่งเลาะข้างบันไดไปเลยครับ ต่อให้เขาอยู่แค่ไหนแม่งก็ เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะหลุดครับ แต่ก็เสียเลือดมันเสียอยู่แล้วครับ เรื่องปกติครับ เสียเลือดมันเสียปกติอยู่แล้ว วิ่งไปใหม่ครับ วิ่งไปใหม่ ขึ้นไปช่วยชั้นสองดีกว่าครับ แต่ผมถนัดวิ่งข้างขวา ข้างขวาจะไปง่ายกว่า เนี่ยครับ ข้างนี้จะไปง่ายกว่า จะวิ่งขึ้นทะลุง่ายกว่า บอมช่วยเพื่อนหน่อยครับ เยอะเหลือเกิน เขายึดคืนได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขายึดคืนได้แล้ว มีทางเดียวครับ ต้องตีคืนให้ได้ครับ ต้องตีคืนให้ได้ครับ ตีคืนยากกว่านะครับ ตอนเนี้ย เพราะว่าเขาจะขึ้นไปกันข้างบนกันเยอะแล้วครับ เราต้องแหวกเข้าไปอย่างเดียวครับ เจ็ดคนเนี่ย อย่าแผ่วครับ อย่าแผ่วครับ วิ่งขึ้นไปครับ อืม เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวอัดต่อ สิบสาม นาทีสุดท้ายนะครับ